จากกรณีที่เมื่อวานนี้ สิบเอ็ด กันยายน หกแปด มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานสนธิกำลังเข้าปฏิบัติการตรวจค้นในพื้นที่ชายแดนจังหวัดสระแก้ว หลังได้รับเบาะแสว่ามีโกดังขนาดใหญ่ลักลอบค้าขายสินค้าข้ามแดนผิดกฎหมาย ชุดปฏิบัติการประกอบไปด้วย พันตำรวจเอกดำรงเอี่ยมไพโรจน์ ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว พันตำรวจเอกสุทธิพงษ์อินทสิทธิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโคกสูง นายนฤทธิ์ ปาลกะวงศ์ ณ อยุธยา นายอำเภอโคกสูง ปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอโคกสูง เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรโคกสูง กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว และได้นำหมายค้นของศาลจังหวัดสระแก้ว เข้าตรวจค้นบริเวณโกดังของนางทองรัตน์กันหาหรือเจรัตน์ ไม่มีเลขที่ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลโนนหมักมุ่น อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว และหมายค้นของศาลจังหวัดสระแก้วเข้าตรวจค้นบริเวณบ้านเลขที่ สามสิบ หมู่สาม ตำบลโนนหมักมุ่น อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว ซึ่งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นตามพระราชบัญญัติศุลกากร แต่ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย นอกจากนั้นเจ้าหน้าที่ยังพบน้ำดื่มและสินค้าลักษณะเดียวกันบางส่วน เนื่องจากก่อนหน้านี้นางทองรัตน์เป็นผู้ส่งน้ำดื่มยี่ห้อต่างๆ ไปยังฝั่งกัมพูชา จากนั้นเจ้าหน้าที่ขยายผลเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ สามสิบ หมู่สาม ซึ่งอยู่ห่างจากจุดตรวจตชดสี่สิบ บ้านหนองจานเพียงแค่ร้อยเมตร โดยมีนางทองรัตน์กันหาอายุ หกสิบสาม ปีเป็นผู้นำตรวจค้น ผลการตรวจพบอาวุธปืน สี่ กระบอก ใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย ได้แก่อาวุธปืนยาวบราวนิงขนาดจุดยี่สิบสอง จำนวนหนึ่งกระบอก ซึ่งผู้ครอบครองก็คือนางทองรัตน์ อาวุธปืนสั้น สมิธแอนด์เวสสัน ขนาดจุดสามแปด จำนวนหนึ่งกระบอก ชื่อผู้ครอบครองคือนางทองรัตน์ อาวุธปืนยาว ซี แซด ขนาดจุดยี่สิบสอง จำนวนหนึ่งกระบอก ชื่อผู้ครอบครองคือนายประทิตบุตรชายของนางทองรัตน์ อาวุธปืนสั้น ซี แซด ขนาด เก้า มม จำนวนหนึ่งกระบอก ชื่อผู้ครอบครองคือนายประทิตบุตรของนางทองรัตน์ ช่วงเย็นที่ผ่านมา นางทองรัตน์เปิดเผยว่าตำรวจนำหมายศาลเข้ามาช่วงเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาที บอกว่ามาตรวจสอบตามที่ได้รับการร้องเรียนตามที่เป็นข่าว ซึ่งตนเองก็ยินดีให้ตรวจสอบ ไม่ได้รู้สึกตกใจ แล้วก็ดีใจด้วยซ้ำที่เข้ามาตรวจสอบจะได้แสดงความบริสุทธิ์ใจ ยืนยันว่าไม่มีอะไรผิดกฎหมาย โดยตนเองมีปืนสั้นสองกระบอก ปืนยาวสองกระบอก มีทะเบียนขออนุญาตอย่างถูกต้อง เป็นชื่อของลูกชายและของตนเอง ซื้อเอาไว้ตั้งแต่ปี หกสอง เพื่อป้องกันตนเอง ไว้ใช้เฝ้าบ้าน ป้องกันโจรขโมย เพราะอยู่ชายแดนอันตราย ยอมรับว่ายิงปืนเป็น แต่ไม่เคยใช้ยิงเลย ตั้งแต่ที่ซื้อปืนมา และยืนยันว่าการค้าขายก็มีทะเบียนพาณิชย์ ไม่ได้ลักลอบนำสินค้าข้ามแดน ส่วนกรณีที่ถูกนางสาวดารา แจ้งความบุกรุกที่ดินยักยอกทรัพย์ ย้ำว่าเป็นการแจ้งความเท็จ ไม่เคยบุกรุกที่ดินของนางสาวดารา แต่หากคนที่บอกว่าถูกตนเองยักยอกทรัพย์ บุกรุกที่ดิน ก็ไปแจ้งความ ซึ่งตนเองก็พร้อมที่จะต่อสู้ทางกฎหมาย ส่วนกรณีที่ดินนางคำผินและลุงสง่านางสมพรที่ตนเองปลูกบ้านอยู่ และอยู่ในอาณาจักรกำนันลีที่ถูกยึดคืน หกสิบ ไร่ หากทั้งสามคนเข้าแจ้งความตนเองก็พร้อมจะต่อสู้ตามกฎหมาย เพราะไม่ได้ยักยอกของใคร ยืนยันว่าทั้งสามคนไม่เคยมาแจ้ง มาบอกว่าเป็นที่ดินของเขา หากมาแจ้งมาบอกก็ยินดีคืนเงินให้ ส่วนกรณีที่อ้างว่าถูกไล่ยิง ถูกข่มขู่ มีหลักฐานหรือไม่ จะพูดลอยๆไม่ได้ถามว่าใครเป็นคนไล่ยิง มีใครเห็นตนเองไล่ยิง คนเรามีศีลธรรมในใจต้องพูดความจริง ตนเองเป็นคนไทยฟังภาษาไทยออก ทำไมไม่เข้าไปบอก อยากจะให้ทุกคนเอาความจริงมาพูด หากพูดไม่จริงมันจะลำบาก ยี่สิบห้า ปีไม่เคยมาบอก เพราะทหารไทยตีแผ่นดินไทยคืนได้ เพิ่งจะออกมาพูด ส่วนที่อบต.โนนหมักมุ่น ดีดชื่อของตนเองออกจากระบบการเสียภาษี ตอนนี้ตนเองก็ไม่ทราบ ตอนสำรวจที่ดินมีคนข้างเคียงสี่ทิศสี่คนเซ็นให้ เอามาให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็น เอาไปให้อบต.อบต.จึงออกใบเสียภาษีมาให้ หากจะผิดก็ต้องผิดกันทั้งหมด อย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่พบภาพถ่ายของกำนันลีภายในบ้านด้วย ซึ่งกำนันลีเป็นสามีของนางทองรัตน์และเป็นอดีตทหารกัมพูชาซึ่งดูแลเก็บผลประโยชน์ส่งไปให้ฮุนเซนด้วย ซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลเพื่อดำเนินการต่อไป ความคืบหน้าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน หกแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจังหวัดสระแก้วร่วมกับกองกำลังบูรพาโดยหน่วยเฉพาะกิจที่ สิบสอง จัดกิจกรรมเผยแพร่สารแสดงความยินดีจากสมเด็จฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาที่ส่งถึงนายอนุทินชาญวีรกูลในโอกาสได้รับเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ของประเทศไทย โดยเจ้าหน้าที่ก็นำข้อความดังกล่าว ซึ่งแปลเป็นภาษากัมพูชาไปติดตั้งไว้บริเวณแนวรั้วลวดหนาม บ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่รวมทั้งประชาชนชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ติดแนวชายแดน ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารแสดงความยินดีอย่างเป็นทางการ บรรยากาศในพื้นที่เป็นไปอย่างเรียบง่าย มีเจ้าหน้าที่ไทยดูแลความเรียบร้อยตลอดการดำเนินการ